จ้าสวัสดีจ้าพ่อแม่พี่น้องทุกๆคนค่ะจ้ามื้อนี้พวกเฮาครอบครัวอีสานนอนนาก็สิได้ พากันมาลกกาเด้อค่ะพ่อแม่พี่น้องมื้อนี้ก็เป็นเช้าวันพฤหัสบดีวันที่27กรกฎาคมค่ะ
ถ่ายทั้งหลังเลย
เห็นบ่ค่ะพ่อบ้านลกทวนๆอยู่พุ่นพ่อแม่พี่น้อง พวกเฮาก็ดำนาบ่ทันได้แล้วอยู่เด้อค่ะ ดำได้แต่ยามเช้ากับยามมื้อแลงพ่อแม่พี่น้องยามมื้อเว้นมันฮ้อนแดดก็ขึ้นเถียงไหมค่ะ มื้อนี้กล้าลกดีพ่อบ้านเพิ่นเหมาลกผู้เดียวค่ะพ่อแม่พี่น้อง เห็นบ่ผลแล้วลกเป็นตาดีแต่ดีพ่อแม่พี่น้องควรเป็นตาลกง่ายคักมันบ่ขาดจากต้นเลยต้นพ่อใหญ่ โอ้
กาบ่ขาดแล้วมีแต่แอวคนนี่ขาด
<laughs> คือบ่นั่งโต๊ะ
อีสา ขนาด
กาบ่ขาดมีแต่แอวคนสิขาดพะนะพ่อแม่พี่น้อง
มีแต่แอวคนนี่ขาด
เห็นบ่ค่ะเห็นบ่มัดกาเป็นตาดำดีดีพ่อแม่พี่น้อง ข้าวเหนียวข้าวเจ้าเฮาก่อนนี่
เดี๋ยว
ข้าวเหนียวกลาง ข้าวกลางเด้อค่ะพ่อแม่พี่น้องข้าวใหญ่พากันดำแล้วเหรอจ้าอันนี้ข้าวกลางค่ะพ่อแม่พี่น้อง นี่เลยค่ะบ่เฮ็ดมัดใหญ่เด้อค่ะเด้อมัดใหญ่หลายกันปวดเอวยามดำ ซ้ำนี่แหละค่ะไม่ค่อยดำดีพ่อแม่พี่น้อง ดำข้าวเดียวกับเบิด ไม่ค่อยได้เงยเร็วพ่อแม่พี่น้องใครอยู่ค่ะมื้อนี้บ่แดดจ้า มื้อนี้บด
เหนียวกลางนะครับเหนียวกลาง
เด็กน้อยไปโรงเรียนค่ะมื้อนี้ กล้วยเขาเป็นจั่งใดคือบ่ได้ไปส่องเบิ่ง
เบิ่งกันเองนี่ดอก
<laughs> เบิ่งกันเองติ เบิ่งกันเองโลดเด้อกล้วยติใครยุนบ่หลายโตเนาะก็สิใครอยู่ดอก บ่ได้คิดยากนำ มื้อนี้ลกกาค่ะพ่อบ้านเป็นแผนกลก แม่บ้านก็ดำคือเก่าล่ะค่ะพ่อแม่พี่น้อง
หลวงพ่อแล้วก็ได้ไปดำที่เราล่ะ
<laughs> เอาสั่นตัวเนาะอันลกพ่อแล้วก็ไปดำซอยกันตัวกล้าลกไง ลาวลาวข้าวเดียว พุ่นน่ะฟังเสียงลกเนี่ย บ่ให้แม่บ้านลกน้ำเลยบ่
บ่
คือเป็นตลกดีแท้ลกน้ำแหน่ <laughs> ตลกดีคักพ่อแม่พี่น้องปวดปวดอยู่ วันนี้ทางโน้นสิได้สูบน้ำใส่ติบัดนี้
เทวดาอยู่ตกอยู่มือมาเฮือน
ติ ใครอยู่จานมื้อก่อนฝนตกแห้งอยู่ พอได้น้ำขังให้นาบ่ได้สูบใส่ปานใด แต่ว่าบกแล้วก็ได้สูบคือเก่าพ่อแม่พี่น้อง ใครแต่ว่าตกมาให้แห้งคักแห้งแหน่เต็มให้นาพอรอแพ้แลอยู่
เออสวัสดีครับ กาบ่ขาดแอวสิขาดแม่พี่น้อง
<laughs> เอวคนสิขาดติ เอาอันปวดเอวก็แยดเอวตัว ยืนตัว
จะเบิดบ่ไฟนี่
เอาลกให้มันเบิดมันก็เบิดนั่นล่ะมันลกง่ายมันก็สิเบิดนั่นล่ะเนาะ สิเบิดบ่คั่น มันลกง่ายเนาะพวกนี้ โอ้แต่มันเป็นจั่งซี้เบิดสู่ตาเนาะ เสียเวลานำกาเขาใหญ่แล้วว่าหั่นพ่อแม่พี่น้องมันลกยาก ลกกาได้ไวๆจั่งซี้มันก็สิไคอยู่ พอดีดำพ่อแม่พี่น้องบ่ยาวบ่สูงพอดีดำคักเลยกาก็ได้ ยาวหลายก็ดำบ่ดีแม่บ้านว่ามันเตเสะตาสะจั่งใดบุ
สี่สี่สาม
<laughs>
สี่สี่สาม
ส่ำนี้ล่ะพอดีดำ แม่บ้านว่าสิลกนำพ่อบ้านบ่ให้ลกเด้อค่ะเพิ่นแพง กล้าลกง่ายเพิ่นแพงลกผู้เดียวแม่บ้านบ่ลกเด้อค่ะ แม่บ้านว่าสิลกแล้วว่าหั่นพ่อบ้านเพิ่นแพงก็เลยบ่ลกซ้ำ <laughs> แพงก็ลกผู้เดียวตัวเนาะพ่อแม่พี่น้อง โม มาเบิ่งคนลกกาตินี่ก็ได้
จัมโบ้จัมโบ้
เอาบ่หิวข้าวบ่คือบ่ขึ้นกินข้าวก่อน
ไป
ท่านได้กินง่ายอยู่เด้อค่ะพ่อแม่พี่น้องนี่ก็ได้ พากันนั่นตื่นขึ้นเฮ็ดแต่เช้าค่ะมันค่อยบ่ฮ้อนแดดหาเที่ยยามมันตอนเที่ยงมาแดดออก ก็บ่ได้ลงเฮ็ดค่ะพ่อแม่พี่น้อง
แดดออกนอนเว้น
ก็นอนเว้นติ จักหน่อย4 โมงนี่ก็สิได้ไปเอาควายมาเข้าคอกพ่อแม่พี่น้องนอนเว้น ควายก็นอนเว้นคนก็นอนเว้นถ้าแดดพ่อแม่พี่น้องถ้าบ่แดดก็บ่นอนค่ะคนแต่ว่าควายนอนคือเก่า ชีวิตประจำวันของควาย
มันยกนี่กัน
วันนี้ก็สิได้พากันขึ้นไปกินข้าวงายเด้อค่ะพ่อแม่พี่น้อง เบิ่งละมัดเด้อค่ะ เบิ่งวิธีพ่อบ้านละมัด
อืม
เห็นบ่จ้าแล้วเฮ็ดดีบ่ <laughs> ถิ่มแห้งแท้เครียดบ่ว่าลกผู้เดียว <laughs> จ้าพวกเฮาครอบครัวอีสานนอนนากราบขอบคุณพ่อแม่พี่น้องทุกๆคนเด้อค่ะ ที่เข้ามาติดตามรับชมพวกเฮาค่ะกราบขอบคุณหลายๆเด้อค่ะ ฝากพ่อแม่พี่น้องกดไลค์กดแชร์ให้นะแม่จ้าเพื่อเป็นการให้พวกเฮามีกำลังใจทำคลิปใหม่ๆค่ะ คลิปนี้แม่บ้านก็สิขอลาพ่อแม่พี่น้องไว้ส่ำนี้ก็นะคะคลิปหน้าจะมาพ้อกันใหม่เด้อค่ะเนาะพวกเฮาครอบครัวอีสานนอนนาก็ขอให้พ่อแม่พี่น้องทุกคนร่างกายสุขภาพแข็งแรง ร่ำๆรวยๆกันทุกผู้ทุกคนเด้อค่ะ พวกเฮาขอขอบคุณผู้ที่มาติดตามนำค่ะ มื้อนี้พวกเฮาก็ได้กล่าวคำว่า สวัสดีค่ะ
สวัสดีครับ
ไปขึ้นไปกินข้าวบัดนี้
ตัวหิวข้าวแล้ว